สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube เอ็น บี Review Channel นะครับ ก็วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเดือนส่งท้ายปีแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่โนบิตะจะมารีวิว All New Isuzu D-Max นะครับ Space Cab เกรด หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับเขามีอะไรที่อัปเกรดจากรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส และ หนึ่งจุดเก้า L D A บ้าง ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว Space Cab เตี้ยเลยนะครับ ที่ให้ระบบความปลอดภัยมาครบถ้วนนะครับ สำหรับการออกแบบตัวรถนะครับ ก็จะออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Bold but Emotional ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งบึกบึนดีนะครับ ถ้ามองเผินๆแล้วนะครับ รูปลักษณ์ของด้านหน้านะครับ เราจะมองเป็นรุ่น L D A ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างจากรุ่น L D A กันก่อนนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นเกรด L D A ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ ถ้าเป็นรุ่น L D A เขาจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับ โดยมีไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกัน ปรับระดับได้สี่ระดับนะครับ ผ่านการปรับอยู่ด้านในนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านในนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ Super Daylight นะครับ ก็จะติดเมื่อเราเข้าเกียร์แล้วนะครับ และยังทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืนด้วยนะครับ กระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ เขี้ยวสองชั้น ให้ความรู้สึกสวยหรูหรานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกไซบีเรียนนะครับ ตัวนี้นะ เสาอากาศแบบสั้นนะครับ ปรับพับได้ ราคาเงินสดนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ล้อนะครับ ล้ออัลลอยก็จะเป็นแบบทูโทนนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางนะครับ ก็จะเป็นขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะ ถ้าเป็นรุ่น L D A ก็จะเป็นสีสีเงินนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเกรด L D A จะเป็นแบบไหน สำหรับเกรด L D A ก็จะเป็นแบบสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีทูโทนนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เนี่ย ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นอิสระปีกนกนะครับ ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งนะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ยางขนาด สิบหก นิ้วเนี่ยนะฮะ สามารถเอาไป ดัดแปลงแต่งซิ่งได้นะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ จะทำแบบไหนก็แล้วแต่ ถัดมาก็จะเป็นโลโก้ Space Cab สีโครเมียมนะครับ เนี่ย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ล้อด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Duo Sonic แอล อี ดี นะครับ แบบ Clear Lane นะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ ไฟเลี้ยวนะครับ ล่างสุดเป็นไฟถอยหลังนะครับ แต่ว่าเวลาเราเปิดไฟใหญ่และไฟหรี่แล้วนะครับ ไฟ ไฟหรี่ตรงนี้ก็จะติด ด้านล่างก็จะติดนะครับ เวลาเรามองเวลาค่ำคืนนะครับ ก็จะสวยงามหรูหรามากขึ้นนะครับ อักษร Isuzu D-Max เงาสวยนะครับ นี่วิบวับวิบวับมาเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอักษร Z บ่งบอกว่าเป็นเกรด Z นะครับ แล้วก็มี ดี ดี ไอ ตัว I สีฟ้า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ค่า ซี โอ ทู ต่ำสุดๆนั่นเอง กันชนท้ายก็เป็นแบบ ไม่ได้ติดกับตัวรถเหมือนตัว Highlander นะครับ ตัวนี้ก็ถอดแยกชิ้นได้อยู่นะครับ มือจับนะครับ พร้อม built-in กล้องมองหลังนะครับ พร้อมเส้นกะระยะ lane guide นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างเด่นชัดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในเขาก่อนนะครับ ว่าน้องเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ภายในน้องเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่ะ ภายในนะครับก็ตกแต่งด้วย สีเงินนะครับมือจับประตูสีเงินนะครับ ด้านข้างตกแต่งด้วยสีเทานะครับ ช่องแอร์นะครับ ก็ตกแต่งด้วย โครเมียมนะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ในส่วนของ Android Auto นั้นนะครับ จะต้องใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ พร้อมเกียร์ Overdrive สอง Overdrive สอง ตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีดำนะครับ ปรับระดับ สูงต่ำด้วยมือนะครับ เป็นอัตโนมือ <laughs> แผงข้างประตูนะครับ ตกแต่งด้วย บุนุ่ม soft touch นะครับ ให้ความสปอร์ตพรีเมียมนะครับ บริเวณสวิตช์ระบบปรับอากาศก็ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ อ่า ความหรูหราดีนะครับ สวิตช์ควบคุมบนเครื่องไม่ใช่ครับ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ก็มีมาให้นะครับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมระบบความเร็วอัตโนมัตินะครับ แบบคงที่นะครับ Cruise Control นะครับ มีมาให้แล้วนะครับ รุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นท็อปของ Space Cab เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ เป็นรุ่นท็อปของตัว Space Cab เลยนะครับ ลำโพงนะครับให้มา หกตำแหน่งนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารสองนะครับ tweeter คู่หน้าสองและลำโพงลำโพง roof speaker อีกสองนะครับ เป็นหกตัวนะครับ รุ่นนี้นะครับอัปเกรดจาก L D A ก็คือให้ระบบอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว E S C นะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะออกตัวบนทางลาดชันนะครับ H S A นะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน H D C นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว T C S นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E B D นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ A B S นะครับ ระบบเสริมแรงเบรกนะครับ B A นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาจากตัว L D A ก็มีนิดหน่อยเองนะครับ ถ้าอยากได้ตัวท็อปสุดๆนะครับ ให้โฟกัสมาที่รุ่นนี้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ท็อปสุดของตัว Space Cab นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางคนนะครับ ไปทำตัว Space Cab รุ่น หนึ่งจุดเก้า L D A ไปเป็นตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า ซะอย่างนั้นนะครับ ก็คือไปแปลงไฟตัดหมอกนะครับ ไปใส่ล้อแม็กให้มันเหมือนกันเนี่ยทำได้เลยนะครับ บางคนก็ไปติดอักษร Z ก็มีอ้าวเฮ้ยเราก็ไม่รู้สิทีนี้ว่าเป็นตัว Z หรือเปล่านะครับ แต่ความแตกต่างมันมีแหละครับ เพราะว่ารุ่น L D A เขาไม่มีสวิตช์ Cruise Control มาให้นะครับ ส่วนตัว Z มีนะครับ รุ่น Z มี บางทีก็ไปอัปเกรดอะไรอะใส่เบาะหนังให้เหมือนกันก็มีครับ เราก็จะแยกไม่ออกเลยทีนี้ เราก็งงครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าเห็นคนทำกันอยู่นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็น บี Review Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับชมครับ สวัสดีครับ